ให้เลย เพราะว่าศาลาพักศพกับพัง
สวัสดีพี่น้อง
เออหมองนั่งอีกกับพัง เออรั้วข้างวัดกับบ่แล้ว
มาบ้านหัวปีนี้เนาะมีแต่พอตะบุญและบุญแจกเขา
เออ อืม
บุญ
อืม
งานแต่ง
อืม
เออ เอากระดูกเขาถาด
อ่า
ไปนี่พาไปชมวิว
อืม
ป้ากันยางไปเนาะสิเอา ไปเอากระดูกเขาถาดไปประแดง เบ้ามาเบ้ารวดเจ้า
เอาเมียนตัวเฮ็ดบุญเฮ็ดกฐินสามัคคี
เออ
ผู้ใดอยากเฮ็ดหาพ่อหาแม่ก็นำลูกออกมา
อืม
นำลูกเพิ่นแผ่นหนึ่งถ้าผู้ใดอยากได้ผ้าสบงหรือที่เป็นผ้าไตรก็ได้เอามาบ่มีก็บ่เป็นหยังเฮาก็เอาเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย
อ่า
เพิ่นก็สิมาเฮ็ดกฐินให้คือเฮ็ดแล้วเลยเลยบ่ได้เฮ็ดอีก
เดือนใดล่ะ
เดือนพฤศจิกา ออกพรรษาเฮ็ดกฐิน
ออกพรรษาลาพระเจ้าหั่นบ่
แม่นคือเดือนพฤศจิกา เบิดเขตพฤศจิกาก็เป็นผ้าป่าแล้ว ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาจากมาเฮ็ดมารวมได้เบิดต้นละสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยมารวมได้เบิด สร้างบุญบารมี เฮ็ดศาลาพักศพเฮ็ดหม่องนั่งศาลาพักศพ แล้วก็ร่วมกำแพง ทางศาลาพักศพมาแล้วไปเฮ็ดหม่องเผาขยะ ทางอัน แม่นแม่โลน่ะ แต่บ่มี
เออ ยังขาดแคลนอีกหลายบ่ <laughs> ยังขาดยังวันนี้ยังต้องการความพัฒนาแม่นบ่
โอ้ยขาดอีกหลายขาดอีกหลาย เออ
ต้องการความบูรณะ
แม่นอยากเฮ็ดกุฏิใหม่ให้หลวงพ่อเพิ่น สองหลังสามหลังกับบวกขึ้นเพิ่นแล้วตอนนี้ก็หลังของแม่หมูเด้
ปลามันพี่น้อง ปลามาเบิ่งเปลี่ยนปลามัน
ของแม่หมูเพิ่นเอามาทอดกฐิน บ้านช่องไทยหลังหนึ่งสามแสนปู่ก็ย้ายขึ้นไปอยู่ตรงนั้น พ่อเพิ่นแม่เพิ่นก็ได้อยู่สบายแล้ว
เดี๋ยวปลามัน
เพราะว่าเจ้าวาดเพิ่นเป็นคนขึ้นไปอยู่เอง
อืม
เออ บาดนี้น้องนุ่นเยาวชนผู้ใดอยากไม่เฮ็ด กฐินสามัคคีร่วมเชิญมาเลยทุกทิศทุกทางเฮายินดีต้อนรับ
<laughs> ผู้ใดมีจิตศรัทธามา
แม่น
จิตศรัทธาอยากทำบุญ
เฮาไว้ว่า โอ้ยมียี่สิบบาทสามสิบบาทออกก็ได้ใจไม่ให้กฐินสามัคคีมารวมกัน สร้างบุญบารมีสามสิบทัศของพระพุทธเจ้า
พาพี่น้องมาเบิ่งวิวพุ่นนะ
อืม
เสียวกระดูกเขาธาตุเนาะ มาบ้านปีนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยพ่อตะบุญพ่อตะงาน เดี๋ยวงานแต่งเดี๋ยวงาน เอากระดูกเขาธาตุของพี่น้อง
อันนี้มันมั่นพอไอ้ร่างต้น
ประเภทนี้ เอาให้ให้มันนี่บางเนี่ย พอจำได้ได้สมัยแต่กี้เนี่ย ตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> แล่นเข้าป่ามัน
ต้นมันพอไอ้เราทำงานของบาทนี่ใช่ ได้นั่นหลายปากตัวนี้เป็นแสนคนนี้
แมนแมนอยู่ อันนี้ทางไปหน้าเดี๋ยวนี้ทางไปหน้า แล้วก็สิมีวัดป่าเนาะ วัดป่า อันรถท่านมาดอกตะวันยางมาถาเพิ่นเนาะเพิ่นเด้
อืม
ยางมาถาเพิ่น
มาเด้อปีหน้ามาเฮ็ดสามัคคีกฐินสามัคคี สร้าง ศาลาพักศพ สร้างหมองให้เพิ่นนั่งศาลาพักศพหมอง จัดน้ำจัดในให้ ญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเอาศพมาปาล่ะก็บ่มีหมองนั่ง
อืม
ฝนตกมาก็บ่มีหมองนั่ง
อืม
เพราะว่าศาลาเฮาบ่มี
บรรยากาศดีคักเนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่นแม่น
คันออกมาต่างจังหวัดจังซี่บ้านเฮานี่มันอากาศดี
อืม
มีแต่ป่ามันเต็มอยู่ ต้นบักม่วงพุ่นน่ะ
มารวมผ้ากันไปสร้างบุญบารมีเฮ็ดบุญบารมี เฮ็ดหน่อยๆมาให้มันมาหลายๆมาสิบบาทให้มันได้มา
ออกพรรษาลาพระเจ้าอั่นบ่
หาหมื่นผลเฮ็ดหาหมื่นให้มาบ่มีประมาณ
ออกพรรษาลาพระเจ้าบ่สิมาเฮ็ดอัน
สิ่งของเงินทองให้ไหลมา ฮะ
เอา
อัน
นาง
สิมาเอากระดูกเมียตู้เขาท่า
เอากระดูกมาเฮ็ดตู้เขาธาตุว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นพาใหญ่อันนั้นย่างแหมตัวมาอยู่หน้าบ่
มาถ่าเพิ่นหาเพิ่นสิมาย่างก็สิฮอดก่อนเนาะ
ข่อยมาอยู่พี่ยังเว้นยังมาเคลื่อนข่อยไปนอนอยู่พุ่น
อันนี้ตัวมาเฮ็ดหน้าไว้นี่บ่
ก็ได้ได้
เอาเออ
เฮ็ดเทียนแหม
แห้ง
อันอยู่กับงัวก็ยังแม่อยู่พ่อของงัว
เออ
ซั่นบ่ อ๋อต้องมาเฝ้าสวนแล้วตินี่ ยายไปอันนั้นงานมายายตุมา
เอาคนเอาดูพระธาตุสิ
เอาบันทึกเอาดูเขาธาตุว่าซั่นยายก็เลยมาเนี่ยย่างมายายแดงว่าไปห้ามย่างเอาพะนะว่าโอ้ยรถเขาเจ้าท่านน่ะมาอยู่
ผู้ใดคือยานน้ำก้นกัน
อืม อืมมามา
<laughs> อันนี้ ใส่แล้วหน้าอยู่ใส่
เราไปอันเนี้ยนั่นไม่ใช่หยังก่อนไม่ใช่แฝดเราลูกเขยแหม
เอา โอ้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 
เออ เพิ่นไปเป็นเจ้าของเครื่องอันเด้
เออเป็นเจ้าของเครื่อง
เออ
ว่าหมู่บ้านนั่นยายเห็นอยู่ฟันแจเคียงยายไป
มันมาเศร้าเลย
ยายไปลอกกันนะว่าได้ไปลอกเรายายไปเคลื่อนน่ะล่ะ เออยายไปเคลื่อน มาสองคนตายาย แมน
บ้านเฮาตอนแรกเฮาว่าจะมาซื้อหม่องนี่ล่ะมีคนมาบอกว่าไม่เป็นโดนเฮาก็ได้ถอยแม่นอีหลีบักงาดมาซื้อบักงาดกับประกาศขายแล้วนี่
มองนี่ มองยายทุยนี่เราเฮ็ดอันนั้นปลูกเกษตรนั่นบ่เนี่ย
เออลดลงกับบ่ได้เธอเอ้ยลมแห้ง
เนี่ยมันคล่องเนาะนี่เนาะ
อืมคล่องล่ะคล่องใส่ใจ
เอ
ลมเลยเฮาก็เลยงดก่อน จะไปยังเย่ ไปวัดนี่ละ
อย่างไปวัดป่า ย่างไปเรื่อยๆก็จะท่านมาดอก
อืม
มันใกล้สิฮอดแล้วไหมแม่นบ่
ใช่แล้วยึดโค้งโค้งนี่ไปอีกหน่อยนึงก็ฮอด
เออ รถเขาเจ้าท่านมาแล้วเขาจะไปถ่า
เออ หาโลด
ก็เลยย่างเขาจะไปใส่
ไปวัดป่า
นี่ไปวัดป่า
มาแม่
อ้าววิขี่ซาเล้งอีกแล้วบ่ฮะน่ะ <laughs> ขี่ซาเล้งมาแต่แม่ว่าซั่นว่าอ้าว
มา โอ้ยซาเล้งเพิ่นก็ได้บุญคือกันสาธุสาธุบาทนี่
มาพอกันกลางทางมาส่วนกันขึ้นซาเล้งอีกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ นี่ล่ะส่วนกัน
ข่อยเรื่องว่าแม่ว่าขี่มอไซค์มาคนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เออ พ่อบอกให้หลาทาย
<laughs> เจ้าก็ดีเนาะเฮ้อ
ลงอันนี้ให้เพิ่นเบิ่งปีหน้ามาเฮ็ดกฐินสามัคคี
เออ เอามาพอรถมอเตอร์ไซค์จางอันซาเล้งกลางทางพากันนั่นเอิ้นขึ้นนั่นซาเล้งแล้ว
มาสร้างศาลาพักศพ
มันก็ใกล้สิฮอดแล้วแม่นบ่หรือยังไกลไกล
โค้งตะหนาโค้งหนึ่งเออ
บ่
ต้องมาลงจุด
ป้าดเห็นว่าเนี่ยอีสานบ้านเฮามีแต่คนน้ำใจดีทั้งนั้นเลยพ้อกันกลางทางก็เอิ้นกันขึ้นรถพี่น้องเอ้ย
อืม เอ้าไอ้ครอบครัวผู้ใดวะนี่
ว่ามันขอขี่มอเตอร์ไซค์มาขอจิ้วเร็วเร็วเร็วมาลด
<laughs>
อืม
แยกมันมันมาเลย
นี่เด็กเขาเจ้ามาแล้วเนี่ยแม่นบ่เนี่ย
อืมแม่นแม่น
เออ
รถโมเมตู้อะไรนี่เขาจะมาเอากระดูกเขาท่า
คนยังเกียดได้ยังมาไม่สู้ไร
แม่น
เออแม่เนี่ยตัวแล้วไปแล้วว่าติ
<laughs> เขาเชี่ยนก็ไม่มีตู้เนี่ย
เออ
ลูกสาวถามเอาใหญ่ ไม่น่าตู้ว่า
อืม
เปล่ามาแล้วรถไงอย่างถอยแล้วกัน
เอาถอยสักก่อนเนาะ
เอา รถสิไปนี่ เออไปนี่
เราจะไปสายตรง
แต่ว่าติดต่อเขามุมนั้นให้
แคบแคบก็ยังติดอยู่รถมันอยู่บ้านนอกก็ได้ก็ติดเต้ารถก็ได้
<laughs>
เพราะมันจะกลับไปบ้านน้องชมเพิ่นมาถอยรถบ่แมนแมน
รถติดรถติด
แล้วมาส่งผัก
มาส่งผัก
อืม
รถติดบ้านนอก <laughs> จราจรติดขัด
บ้านนอกบ้านนอกก็เจอใครอยู่หน้าพ่อม
อืม
<laughs> อยู่หน้ารถติดมีรถสองคัน <laughs> เงียบเงียบมาว่ามันก็ไกลเติบตัวละ
ไปเถอะ
ป้าแดงเจ้าก็ว่าน้องข้าวเดียวข้าวเดียวว่าซั่นว่าซะพ่อไอ้บ้านบ่มาเลยแม่เนาะ
อืม เขายางเขากับมาถ้ามีตัวเขากับยางได้ล่ะ
ย่างอยู่แต่ว่ามันอัน
อืม
เขาเจ้าสิบ่เฮาสิบ่ฮอดก่อนเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิฮอดก่อนเฮานี่แหละ แต่เพิ่นก็จอดรับเฮาคือเก่าเนาะ
หาที่ของตลาดกัน
อ๋อจะไปเจ็บของตลาดบ่ อืม
มันคือด่าหลายบ่เย็น
มันไม่ได้สูบอยู่นี่
ตีมันคือด่าแล้วก็ไม่เสีย
แซ่บบ่เนาะ
มันมาชุดก้อนแล้วเนี่ย
กินจู
บ่มันมีอีกบ่มีหยังแหน่ มีหยัง
ของหัวของสวนอะไรจะที่ได้ยังมันเดี๋ยวต้องกัน
ฮะ
โอ้ย
รถก็เต้นเลยพี่น้องเอ้ย
ไปขายถือของ กล้วยหอมช่องมันไม่เป็นไรค่ะ
มีหยังเป็นตาข่อยเอากลับกรุงเทพได้เนี่ย
มันบ่มีไว้ยังมามันเดี๋ยวนี้ แต่แล้วมันจะที่ได้เท่าไรมันต้องเอาของส่ง น้ำไปน้ำหน้าเราจะได้ยังไงนั่นเหลือมันเจ้าไม่ โอ้ย
ถ้าตาอยากน้ำน่ะเนี่ย
อืมน้ำคลอง ขายปลาปลา นี่ดิวัด
อ๋อย่างดิ้นหอยมาตัวคุณพี่จ๋าเนี่ย
นี่ นี่มันหอดแล้ว
เออ
อืมแต่ว่าประตูเขาแล้ว
โอ้เขาเจะเห็นประตูเขาตั้งปุ่นเตี่ย
เนี่ย
มา
มาจอดนี่แหละย่างมัน
มาเทียหนึ่งเปลี่ยนเทียหนึ่งละ
อืม ถ้ากินเขาต้องพี่ตอนนี้เปลี่ยนมาเขาต้องพี่
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดวัดแล้วฮอดวัดป่าแล้ว สำนีก่อนเด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณ